สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนาะมีเลข 4 มีเหมือนดวงดาวอย่างนี้นะโอ้โหมีอะไรไม่รู้รายละเอียดเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยนะครับก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับต้องพูดถึงเรื่องราวของน้องๆรุ่นที่ 4 ของวง BNK48 เท่านั้นนะครับและเรื่องที่จะพูดถึงวันนี้ก็ มาจากเมื่อวานเนี่ยแหละก็คือ น้องๆรุ่นที่ 4 หลังจากที่โอ้โห อยู่ในหอกินนอนโตในหอกันมานานนะครับแทบไม่ได้ออกมา โชว์ผลงานสักเท่าไหร่นะครับในที่สุด ก็ถึงเวลาเปล่งประกายของน้องแล้วนะครับน้องได้ขึ้นแสดง เธียเตอร์สเตจ Trainee เรียบร้อยแล้วนะครับรอกันมานานจริงๆนะครับรอกันมานานมากแล้วก็ ถ้าเล่าถึงพื้นฐานของน้องรุ่น 4 ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วแต่ละคนมีศักยภาพ มากมายแค่ไหนนะครับเรื่องร้องเรื่องเต้นเนี่ย เก่งกันเลยนะครับแต่ว่าขาดอย่างเดียวก็คือโอกาส ที่จะได้ ออกมาฉายแสงกันนะครับตู้ปลาเฉพาะรุ่นก็ไม่มี theater ก็ เว้นวรรค ไป อยู่ๆก็หยุดพักไปดื้อๆนะครับน้องก็อยู่ในหอไปนะครับก็ สงสารน้องมากๆนะครับแต่ว่า โอกาสกลับมาแล้วนะครับตอนนี้โอกาสดีๆกลับมาแล้วนะครับก็ เธียเตอร์สเตจ Trainee นะครับก็ ผมก็มีโอกาสได้ ไปดูมาเมื่อวานนี้1รอบนะครับก็คือรอบเย็น 5 โมงเย็นนะครับก็ ต้องบอกว่า รู้สึกแบบมีความสุขอ่ะคืออ่ะเราก็ บอกตรงว่าไปดูตอนแรกเนี่ยจุดประสงค์การไปดูอ่ะไปเชียร์โอชิตัวเองแน่นอนอยู่แล้วมีทั้งน้องเอมมี่น้องมารีนน้องซินดี้ ขึ้นครบหมดเลยจะไม่ไปก็ไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับแต่สิ่งที่ได้กลับมามันคุ้มค่ากว่านั้นนะก็คือ โอ้โหรู้สึกว้าวรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสนุกเฮฮาไปตลอดทั้ง การแสดงเลยอะนะครับมันดีงามมากๆจริงๆนะคือแบบ โอ้โหร้องตามน้องยิงมิกตามน้องแล้วก็หัวเราะไปได้ตลอดนะครับก็เดี๋ยวเรามาไล่ๆกันดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับก็ อ๋อลืมไปต้องชม คนที่เลือกเพลงด้วยนะคือเพลงดีทุกเพลงจริงๆนะครับก็คือน้องแพนด้านั่นเองที่ตอนนี้จบการศึกษาแล้วก็ยังมาช่วย น้องๆอยู่นะครับก็โอ้สุดยอดแพนด้านี่โชว์ฟอร์มมาตั้งแต่คอนรุ่น2แล้วนะครับอ่ะมาไล่กันนะครับว่า มีเพลงอะไรมีโชว์อะไรดีๆกันบ้างนะครับก็เริ่มแรกมาก็คือ อ่ะเพลงแรกจั่วหัวมาเนี่ยวันใหม่ ย้อนกลับไปก่อนสถานที่นะครับที่เดิมที่จัดให้ที่รุ่น2และบาซ่าโฮเทลนะครับ คือสถานที่ดีมากเก้าอี้ดีเก้าอี้เหมือนโรงหนังมี slope ฟินฟินนะครับเพราะฉะนั้น theater เนี่ยอยู่ที่เนี่ยดีสุดแล้วนะครับถ้าเกิดหา theater เป็นหลักเป็นแหล่งที่มันมี slope ไม่ได้ก็เช่าที่นี่ต่อไปเถอะ นะครับผมเห็นด้วยมากๆเลยนะครับอ่ะมาต่อนะครับเริ่มกันที่เพลงแรกก็คือเพลง วันใหม่นะครับที่ต้องบอกว่า เป็นเพลงประจำรุ่นน่ะมันไม่ดีไม่ได้อะผมว่าทุกคนมาดู รุ่น4แสดงยังไงก็ต้องคาดหวังว่ามันต้องมีเพลงวันใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ น้องๆก็เหมือนอั้นกันมานานนะไม่ได้เต้นเพลงนี้กันมานานมีเพลงประจำรุ่นยังไงมันก็ต้องเต้นเต็มที่อยู่แล้วล่ะเหมือน รุ่น1จิวารุเดย์นะครับหรือว่ารุ่น2ฤดูใหม่รุ่น3 First Rabbit รุ่น4ได้ยินเพลงวันใหม่เงี้ยก็เต็มที่อยู่แล้วมันคือเพลงของรุ่นน่ะก็ดูแล้วแบบฟินๆเงี้ยยิงมิกมันดี นะครับแล้วก็ต่อมาด้วยเพลง Reborn นะครับซึ่ง โอ้ชอบเพลงนี้นะครับมันความหมายล้อด้วยอ่ะคือวันใหม่เสร็จก็มา Reborn การเกิดใหม่ต่อของรุ่น4ที่แบบหายไปนานนะซึ่งแพนด้าเลือกเพลงได้ดีจริงๆนะครับแล้วน้องก็เต้นกันดีเพลงนี้ผมชอบอยู่แล้วนะครับมันเป็นเพลงของอิสตารีนะด้วยนะครับแล้วก็ ต่อกันที่อ่ะเกิดใหม่เรียบร้อยแล้วก็ส่งต่อให้คนรุ่นต่อไปกับไพโอเนียนะครับเพลงเดือดเดือด อย่างกับบางระจันชัดๆเลยแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องราวส่งต่อเพราะว่ารุ่น4ตอนนี้ มีรุ่น5เป็นรุ่นน้องแล้วนะครับน้องก็ต่ำเต็มที่ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งได้โอกาสได้ขึ้น theater ก็ทำเต็มที่เพื่อส่งต่อว่าเนี่ยฉันได้โอกาสแล้วนะ พวกคุณต้องเต็มที่จะเหยาะแยะไม่ได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น ในช่วงของแนะนำตัวนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกตรงว่าประโยค catchphrase ของรุ่น4เนี่ยไม่ได้ยินกันมานานแล้วนะครับครั้งสุดท้ายที่ได้ยินพูดกันครบรุ่น เกือบอันนี้มันเกือบนะมันมี9คนจริงๆมี11ครั้งสุดท้ายได้ยินแบบครบๆอ่ะมันก็ ตอนปองเปิดตัวนั่นแหละงาน Request Hour 2022อ่ะหลายปีแล้วซึ่ง นะว่างตรง จำไม่ได้ด้วยว่า น้องแต่ละคนพูดอะไรไว้บ้างอะพูดอันนี้พูดตรงๆเลยขนาด เอมมี่มารินซินดี้ผมจำไม่ได้เลยว่า catchphrase น้องเป็นยังไงเพราะว่าไม่ได้ถูกพูดเลยอ่ะเพราะว่า ตู้ปลาประจำรุ่นก็ไม่มี theater ก็เพิ่งได้มาเนี่ยใช่ไหมครับ2 ปีที่ผ่านมา catchphrase เป็นแบบถูกทิ้งขว้างมากๆนะครับก็ดีนะครับเหมือนได้ย้อนความหลังกันได้จำว่าเอ้ยน้องพูดอะไรแต่ว่าด้วยความที่นานมันนานอย่างเงี้ยน้องก็แบบอัปเดต catchphrase ใหม่กันนะครับอย่างน้องแอลเนี่ยโอ้โห catchphrase ใหม่นี่ดีงามเลยนะครับแบบ รู้สึกเฮตามได้นะครับ ส่วนน้องคนอื่นก็อัปเดตกันนะครับบางคนก็ใช้เก่าก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ว่าอะไรกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าสู่เพลง Unit นะครับซึ่ง เป็นอะไรที่เราเฝ้ารอแหละนะเวลามี stage ไม่ว่าทีม N5 B3 นู่นนี่นั่นอะไรก็ตามนะครับทุกคนก็จะเฝ้ารอว่าเพลง Unit เป็นเพลงอะไรนะแล้วก็ Panda ก็เลือกเพลงที่แบบมันไม่ซ้ำจาก <coughs> ของกันบาเร่เคนคิวเซของรุ่น 3 ด้วยนะครับก็จะมีเริ่มกันมาจั่วหัวกันที่ Must Be Now นะครับที่ ด้วยความที่มีรุ่น 4 อยู่ในเพลงนี้เยอะด้วยในเพลง ที่ลูกอยู่ในซิงเกิลนะครับก็จัดมาเลยนะครับแต่ว่าชุดเต้น กลายเป็นชุด Make Noise นะครับก็แปลกนิดนึงนะครับทำไมไม่เอาชุด Make Noise Be Now มาใส่กันก็ไม่เข้าใจนะครับก็ น้องวาว่า ฉายแสงเลยรอบนี้วาว่าฉายแสงมากนะครับจัดเป็น center เลยของเพลงนี้แล้วก็ ขนาบข้างมีแจลลี่มีแอล มีแพทมีปามี่นะครับก็เป็น member ที่เป็นสายเต้นอยู่แล้วนะครับพวกนี้ก็จะแบบเต้นกันมาได้ดีนะครับผมก็ พูดตรงๆผมไม่ค่อยคุ้นกับ Must Be Now เท่าไหร่เพราะมันโอกาสแสดงให้ดูน้อยก็ด้วยนั่งดูเพลินๆ โอเคนะครับชอบเลยก็เดี๋ยวรอบต่อๆไปนี่คงได้คุ้นเคยกับเพลงนี้มากขึ้นเพราะว่า น้องๆทำกันได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของเพลงต่อมาเนี่ยก็คือเพลงดาวดวงนั้นนะครับเป็นเพลงที่อยู่ในซิงเกิลสัญญานะนะครับก็นำมาร้องในเพลงนี้ด้วยนะครับก็ ความหมาย มันดีนะครับ อ๋อย้อนกลับไป Must Be Down นะครับเขาตั้งเพลงชื่อเพลงภาษาไทยแล้วนะครับว่าต้องตอนนี้นะครับต้องตอนนี้นะครับฮาดีนะแจลลี่นี่ปล่อยมุกเฮฮามากนะครับแล้วก็มา <coughs> ดาวดวงนั้น นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็มี member 3คนรวมกันนะครับน้องมารีนเป็น center ที่โอ้ฉายแสง มากๆนะครับแล้วก็ซินดี้แล้วก็เบอร์รี่นะครับที่ ชมเลย3คนนี้ร้องไม่เพี้ยนเลยนะครับเป็น คือทั้ง3คนได้ร้องคือร้องไม่เพี้ยนนะผมก็นั่งฟังดูจะร้องเพี้ยนไม่เพี้ยนเลยนะครับทั้งที่ร้องสดเลยนะคือแบบโอ้เก่งเก่งมากๆนะครับเก่งเลยแล้วก็ ต่อมาก็แบบโอ้ เพลงที่รอคอย unit ที่รอคอยนะครับมาตะอานาตาโตโกโตโวคังไกเตตะนะครับ ที่ ร้อง เป็น unit คู่อะ แบบโอ้เอมมี่แจลลี่เอมมี่แจลลี่เอมมี่ผมชอบอยู่แล้วไงแล้วก็มาแจลลี่ ก็ เป็นอ่ะเขาเรียกว่า center ของรุ่นใช่ไหมครับแล้วก็คู่นี้เขาสนิทกันด้วยแล้วก็ที่สำคัญเขาก็ไลฟ์ร้องเพลงด้วยกันอยู่บ่อยๆแล้วก็ขอโอกาสจาก Official ว่าอยากร้องด้วยกันอยากร้องด้วยกันแพนด้าก็รู้ก็จัดมาให้นะครับก็ โอ้โห สุดจริงสุดจริงคู่นี้ คือนั่งฟังมันว้าวมากๆรู้สึกแบบ peak ไปเรื่อยๆ peak ไปเรื่อยๆโอ้โหเขาประสานกันดีมากคู่นี้นะครับแบบดีจริงๆชอบชอบมากๆแบบโอ้โห ประทับใจนะครับแล้วก็ <coughs> ต่อจากนั้นก็ Only Today นะครับที่มีหลายเวอร์ชั่นเหลือเกินนะครับสำหรับ 48 Group บ้าน Thailand บ้านเราเนี่ยแต่ว่ารอบนี้เอามาทำเป็นเวอร์ชั่นก็คือเวอร์ชั่นที่เต้นปกตินั่นแหละก็คือเวอร์ชั่นที่ CGM เขาเล่นกัน นะครับแต่ว่าปรับเป็นภาษา กลางเนาะไม่ต้องเป็นภาษาล้านนานะครับก็ <coughs> ประกอบไปด้วยน้องวาว่า center อีกแล้ววาว่านี่เป็น center บ่อยมากนะครับ ในรอบนี้นะครับแล้วก็ น้องแพทแล้วก็น้องปามี่นะครับก็ดูแล้วเต้นคึกคักสนุกสนานมากๆฟินฟินเลยนะครับชอบชอบแล้วก็ปิดท้ายด้วย unit แห่งการรอคอยเหมือนกันนะครับ ผมฟินอีกแล้วมีความสุขนะครับฮาชิเร่เพนกวินนะครับที่ โอ้โหหาคำตอบอยู่นานว่า ใครจะมาแทนคุณไข่ได้วะสุดท้ายก็โอ้น้องซินดี้นี่แหละที่เขาบอกว่าเหมือนคุณไข่มันก็แบบ เปิดตัวแล้วนะครับแต่ว่าน้องก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า รูปร่างหน้าตาเหมือนคุณไข่แล้ว เก่งแบบคุณไข่ไหมแล้วก็ รอบนี้น้องทำได้เยี่ยมจริงๆนะครับคือสบายใจและเพนกวิน <coughs> ต้องมีเต้นต่อไปเรื่อยๆก็ นี่แหละซินดี้รับช่วงเดินต่อเองนะครับแล้วก็ผมฟินตรงที่เพลงนี้มีรวม โอชิผมครบ3คนเลยก็คือ ซินดี้มี มารีนมีเอมมี่นะครับแล้วก็ ประกอบอีกว่าก็คือน้องเบอร์รี่แล้วก็น้องแอลนะครับก็น่ารักน่ารักสดใสนะครับ คือไม่ได้เห็นเมมใส่ชุดเพนกวินเต้นบนเวทีมานานแล้วนะครับ แบบที่ผมเห็นสดๆครั้งสุดท้ายน่าจะCircle Jam มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับหลังจากนั้นก็เป็นช่วงของ MC นะครับ ที่มีน้อง4คนมา MC ฆ่าเวลาเพื่อเปลี่ยนชุดนะครับเพราะว่า ชุดต่อไปเนี่ยโอ้มันชุดอลังกันนะชุดของ Heavy Rotation นะครับก็ สนุกดีนะครับน้องๆ MC กันเก่งคือต้องบอกแหละว่าเขาอยู่หอกันน่ะ มันก็เลยแบบโบ๊ะบะกัน ดีนะครับมองตาก็รู้ใจกันทำอะไรก็แบบ รู้ว่าคนนี้จะเล่นประมาณนี้แล้วเราต้องชงต่อตอบอะไรประมาณไหนนะครับแล้วก็ต่อกันอีก3เพลงจุกๆนะครับเริ่มกันที่โดดีดงโอ้โหไม่ได้ฟัง BNK48 เต้นโดดร้องโดดีดงมานานแล้วเซิร์งกันยับนะครับสนุกจริงอยากแบบจะลุกขึ้นเซิร์งตามน้องมากเลยแต่แบบเขาไม่ ให้ลุกใช่ไหมคือแบบโอ้โห สนุกสนุกมากๆนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ชุด Heavy มาแล้วมันจะไม่เต้นใน Heavy Rotation มันก็แปลกๆใช่ไหมก็ต่อกันด้วย Heavy Rotation ที่แบบยิงมิสมันมากนะ I want you I want you I need you I need you โอ้โหแบบโคตรมันอ่ะชอบมากๆนะครับแล้วก็ ปิดกันด้วยเพลง วาโรตะ People นะครับวาโรตะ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  People โอ้โห เพลงนี้ผมก็ชอบนะเพราะว่าจีจี้โอชิผมเป็น center แล้วก็ ชอบเพลงมันจะมีท่าที่แบบมารวมกันแล้วทำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโหชอบชอบมากเพลงมันเป็นแบบ โอกาสได้ดูแบบเต้นเต็มเพลงน้อยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นก็โควิด -19 นะแต่หลังๆก็ได้มาเต้นบ่อยๆแล้วนะครับแล้วก็ น้องรุ่นที่4ก็มาสานต่อใน theater นี้นะครับก็ต้องชมแพนด้าด้วยที่เอาวาโรตะมานะครับทำให้นึกถึงจีจี้ด้วยนะครับแบบ ชอบชอบมากๆนะครับก็ หมดไปสำหรับช่วงปกตินะครับหลังจากนั้นก็เป็น อังกอร์นะครับอังกอร์เห็นว่าแพนด้านำนั่นเองเลยหรือปะนำเชียร์เองเลยไม่แน่ใจน่าจะใช่นะครับเพราะว่าตอนนั้นผมออกไปเข้าห้องน้ำพอดีแล้วกลับมาเขาก็ตะโกนกันแหละรุ่น4อะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับแล้วก็ <coughs> หลังจากนั้นก็ออกมาช่วงอังกอร์ นะครับหลังอังกอร์เนี่ยน้องปกติเนี่ยเขาจะใส่แบบ เสื้อรุ่นแล้วก็กางเกงขาสั้นกันรอบนี้ก็คือหลังๆจะฟรีสไตล์แล้วถ้าใครเห็นในคอนเสิร์ตใหญ่ก็คือ น้องคนไหนสะดวกใจใส่ขาสั้นขา3ส่วนขา4ส่วนหรือว่ากางเกงขายาวไปเลยก็ <coughs> ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เอามาใช้ใน theater นี่แหละ ใน stage trainee อันนี้นี่แหละนะครับก็เราก็จะเห็นกันว่า มีน้องที่ทั้งใส่ขาสั้นหรือว่านุ่งเกงยีนขายาวกันนะครับก็ เป็นเรื่องดีนะมัน เพิ่มความมั่นใจให้แก่น้องอ่ะถ้าน้องไม่สะดวกใส่ขาสั้นอย่างเงี้ยไปบังคับให้น้องใส่มันก็ไม่โอน้องก็จะแบบกังวลเปล่าๆก็แบบอ่ะฟรีสไตล์แล้วกันแต่เสื้อเป็นเสื้อรุ่นอยู่นะก็ดีเลยนะครับแล้วก็มาโชว์เพลงที่แบบ ไม่ได้เห็นกันนานอีกแล้วอ่ะก็ได้ไล่ตั้งแต่77ดินแดนแสนวิเศษที่เป็นเพลงที่เชียร์มันมากอ่ะ สังเกตนะเขาเลือกแต่เพลงที่แบบยิงมิกมันๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นก็ High Tension นะครับอันนี้ผมชอบมากนะครับเพราะว่าน้องมารีนเป็น center นะครับก็ โอ้มีความสุขนะครับน้องแทนน้ำหนึ่งได้เลยนะแบบโอ้โหมารีนนี่แบบ performance ดีมากความมั่นใจดีมากเห็นตั้งแต่แบบ เดบิวต์แล้วอะคือแบบโว้งานใหญ่ขนาดนั้นยังคือเปล่งประกายมากๆเพลงคุกกี้ก็ได้แสดงตอนนั้นนะโอ้โหคือสุดจริงนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็น Kiss Me นะครับ Kiss Me มันเป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดก็คิดว่าถ้าจัดต่อไปเรื่อยๆมีเพลงใหม่อีกเนี่ย Kiss Me ก็น่าจะถูกถอดลงไปแล้วก็เพลงใหม่ซิงเกิลใหม่มาแทนนะครับ ก็ได้ดูแบบท่าลีดมือดีชอบนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยฟ้าสีครามนะครับ อาโอโซโซบานิอิเตะนะครับจำชื่อไม่ได้ว่าชื่อภาษาไทยอะไรผมก็เรียกย่อๆฟ้าสีครามก็เป็นเพลงความหมายดีๆนะครับ ชอบ มากๆน่ารักแล้วก็อันเนี้ยแบบฟินที่สุดก็คือ มีน้องๆเดินมา เดินลงมาด้วยปกติ theater น้องจะไม่เดินลงมาใช่ไหมอันนี้เดินลงมารอบฮอเลยอ่ะคือแบบโอ้ยฟิน มีความสุขผมนี่แบบ ผมนั่งริมไงผมนั่งริมอ่ะเพราะฉะนั้น ก็จะโอกาสที่น้องจะเดินผ่านมาเห็นก็จะเยอะอ่ะเพราะว่าเรานั่งริมนะครับก็ ดีใจนะครับน้องที่เราเชียร์อย่างมารีนอย่าง ซินดี้เดินผ่านนะครับเสียดายเอมมี่ไม่ได้เดินผ่านมาไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ตอนท้ายเขาก็มีแบบช่วงให้ เราเดินไปลาน้องตรงหน้าเวทีอยู่แล้วก็ได้ล่ำลากันทุกคนนั่นแหละนะครับก็อ่ะ สิ่งที่อยากจะพูดเสริมนอกจากเพลงเลยก็คือ จะมีคือต้องบอกว่า MC รุ่น 4 เก่งมากๆอย่างที่บอกไปแล้วนะครับแล้วก็ใน stage รอบที่ผมไปดูเนี่ยก็จะมีเรื่องฮาๆหลายๆเรื่องที่เขาชงกันนะเรื่องของคู่ ship เขาเรียกอะไรนะเจลลี่เอมมี่นะครับที่ สาววายฟินศิลปินท้อแบบโอ้ขำแซวยับกันทั้งงานเลยแค่จับมือกันก็หวีดกันแล้วนะครับแล้วก็ ก็มีมารีนซินดี้หนึ่งคู่นะครับแล้วก็มารีนนี่ก็ต้องบอกว่า เก่งนะครับ เขาเรียกว่าสมองไวมากๆคล้ายๆจีจี้เลยถอดจี้มาทุกประการจริงๆนะครับสวยด้วยนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยซินดี้เนี่ยโอ้โหชอบแบบประโยคซึ้นๆของน้องอะที่อยู่ๆพูดออกมา เช่นตอนนั้นเขาก็ให้ซินดี้พูดความในใจ พอจะพูดเนี่ยปามี่เห็นน้องจะร้องไห้มันก็เลยลูบหัวซินดี้ก็หันไปถามว่าลูบหัวทำไมอ่ะคือแบบโอ้ขำกันทั้งโรงนะครับแล้วก็ตอนจบเนี่ย เจทีมงานเขาก็แซวนะครับว่า เดินไปโบกมือให้น้องระวังน้องถามแล้วก็โบกมือทำไมคือแบบโอ้โหขำกิ้งเลยก็ยี่สุดๆนะครับ ก็ มีความสุขนะครับ เป็น stage ที่โอ้เกินคาดคิดมากๆนะ ตอนแรกก็คิดว่าแบบน้องจะเกรงกันไหมหรืออะไรไงสรุปไม่เกรงเลยนะครับ น้องผมไม่รู้รอบแรกเป็นยังไงนะ เพราะว่ายังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูย้อนหลังนะครับ แต่ว่ารอบ2ที่ผมไปดูน้องไม่เกรงเลย เหมือนน้องอัดอั้นมานาน แล้วก็ปล่อยเต็มที่นะครับ อั้นมานานปล่อยเต็มที่แล้วมันก็สนุกมากๆจริงๆนะครับ ก็ สนุกสนุกจริงๆสัญญาว่า มีโอกาสอีกก็จะไปเชียร์พวกหนูอีกเรื่อยๆ พวกหนูทำให้พี่ประทับใจมากๆ แล้วก็ทำให้ พี่รักแล้วก็เอ็นดูหนูได้ทั้งรุ่นจริงๆ รักนะ รุ่น4หนูเก่งมากๆ เก่งมากๆจริงๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ